ได้แต่ฝันหวาน ได้แต่เพ้อไป ว่าหัวใจแอบรักใครคนหนึ่ง เขาดูคมเข้ม บาดจะรักตรึงฝันลำพึงฝากวอน สิ้นใจ โอ้ หลับก็ฝันหวาน ตื่นยังเพ้อครวญเรารักเคยกวนในใจ ฝันเรื่อยไป เธอได้พบหน้า หากได้ชิดใกล้ฝันคงไม่เป็นเพียงแค่ฝันไป ก็เป็นเพียงแค่ฝัน ละเมอ รู้ว่าจะได้เจอวันไหน อยากจะให้คนนั้น ในใจ ได้มาชิดใกล้ให้ความฝันเป็นจริง ก็เป็นเพียงแค่ฝัน ละเมอ รู้ว่าจะได้เจอวันไหน อยากจะให้คนนั้น ในใจ ได้มาชิดใกล้ให้ความฝันเป็นจริง หลับก็ฝันหวาน ตื่นยังเพ้อครวญเอารักเคยกวนในใจ ฝันเรื่อยไป เธอได้พบหน้า หากได้ชิดใกล้ฝันคงไม่เป็นเพียง แค่ฝัน
ฝันคงไม่เป็
เพียง แค่ฝัน ไป
ขอโทษค่ะที่ ร้องลูกทุ่งไม่เป็นจริงๆ แต่ก็พยายามนะคะแต่เพลงสุดท้ายนี้นะคะเป็นเพลงที่ตั้งใจเตรียมมาโดยเฉพาะแล้วก็ เนื่องจากว่าปีนี้นะคะเป็นโอกาสพิเศษจริงๆแล้วในงาน X Class ทุกปีปกติเราจะจัดกันที่ริชมอนด์ใช่ไหมคะ ก็ปกติกิจกรรมสนุกๆที่ริชมอนด์หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าทีมงาน S Class เนี่ยตั้งใจทำเพื่อทุกคนจริงๆนะคะก็เลยมีกิจกรรมกันทุกปีนะคะอย่างปีนี้ค่ะ Jeen ก็เลยตั้งใจค่ะต้องเอาคนนี้ค่ะ คือมันเป็นการเซอร์ไพรส์ทั้ง ทุกคนญาติ Jeen แล้วก็ตัวคนร้องด้วยนะคะเนื่องจากว่าปกติแล้วเนี่ยภายใต้การทำงานของ S Class เนี่ยจะผ่านไม่ได้ถ้าไม่รับการไตร่ตรองที่ดีและมีประสบการณ์พอนะคะก็ขออนุญาตเชิญ คุณพ่อตัวเองขึ้นมานะคะขอเสียงปรบมือให้คุณปราโมทหน่อยค่ะ ต้องขออนุญาตนะคะขออนุญาตปีนี้ ร้องเพลงกับคุณพ่อ สักเพลงนะคะ ขออนุญาตขอไมค์นะ ขออนุญาตขอเสียงปรบมือให้คุณพ่ออีกสักครั้งได้ไหมคะ คือปกติแล้วเนี่ย S Class นี่จะมีกิจกรรมเยอะทุกปีนะคะแต่ว่าต้องบอกเลยว่า <laughs> กิจกรรมแต่ละอย่างเนี่ยก็ต้องผ่านการทำงานที่ทีมงานที่อดทนและขยันขันแข็งนะคะอย่างทีมงาน S Class ขออนุญาตขอเสียงปรบมือให้กับทีมงาน S Class ด้วยค่ะ และที่ขาดไม่ได้ก็ต้องมีคนที่ สามารถตีกรอบให้งานออกมาได้ด้วยดีนะคะก็คือคุณพ่อคนนี้นี่เอง ขออนุญาตร้องเพลงด้วยสักเพลง
เดี๋ยว Jeen นึกยังไงเนี่ย
คิดมาดีแล้วก็
เพราะ
จริงๆแล้วเนี่ย
นี่เครียดนะเครียด
ฮะ อย่าเครียดอย่าเครียด
แล้ว
สบายสบาย
ไม่นี่ร้องเพลงมา20 ปีแล้ว แล้วก็อย่างเพลงไทยพ่อไม่ถนัด
โอ้โห อ๋อ
เพลงฝรั่งร้องไม่ได้เลย
อ้าว
เพราะตอนนี้
เราร้องเพลงชาติกันไหมพ่อ
ไม่กำลังจะทำบอยแบนด์เนี่ยมีอาจารย์ธนกร
อ๋อ
ดาบอุดรอะไรพวกเนี้ยจะทำบอยแบนด์ภาษาเกาหลี
โอ้ แล้วเรียนกันไปถึงไหนแล้วคะภาษาเกาหลี
ยังไม่รู้เลย
อ๋อ
พูดกันไม่รู้เรื่อง
เอาเป็นว่าเรา
โอ้แต่ Jeen ทำอย่างนี้นะ Jeen ต้องเนี่ยสงสัยสมรู้ร่วมคิดกับคุณแม่แน่ๆเดี๋ยวพ่อลงไปรับก่อนนะ
ฮะ คุณแม่ เดี๋ยว <laughs> คุณแม่บอกว่าถ้าเกิดให้คุณแม่ร้องเพลงเดียวคุณแม่ไม่ขึ้นเพราะนั้นวันนี้ร้องแค่เพลงเดียวคุณแม่เลยเดี๋ยวขอปีหน้านะคะแก้ตัวอ่ะร้องกันก่อนเลยไหมเดี๋ยวทุกคนเขารอ
จะร้องเพลงอะไรร้องเพลงอะไร
ฮะ
ร้องเพลงอะไร
นี่ไง